จมูกสุดท้ายขอจบที่เลอลักษณ์ค่ะ ค่ะ ชื่อสุภวรรณวรรณกิจค่ะ อายุ ห้าสิบสอง ปีค่ะ จมูก open ค่ะ ปลายตึงแล้วก็ซิลิโคนจะเห็นชัดเจนในช่วงของปลายจมูก แล้วมีความรู้สึกว่ามันเสียวๆที่ปลายจมูก ก็เลยตัดสินใจมาแก้ที่โรงพยาบาลเลอลักษณ์ พอใจมาก พอใจในเรื่องของรูปทรงแล้วก็ความโด่งที่สำคัญก็คือปลอดภัยด้วย คุณหมอให้ความมั่นใจแก้ไขตรงประเด็น ก็อยากเป็นสะพานความสวยให้นะคะ กับทุกๆคนที่สนใจที่อยากจะทำจมูกใหม่ มีแผนที่จะแก้จมูกไม่ต้องลังเลค่ะ เดินทางมาที่นี่ได้เลยนะคะ ปลอดภัยแล้วก็ที่สำคัญไม่เจ็บด้วยนะคะ